ข่าวด่วนครับทุกคน ครูตั้มเผยสุดภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ ครูตั้มก็ได้เผยความรู้สึกครับ และบอกกับแฟนคลับ FC ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเก่งขึ้นมากๆ และสิ่งหนึ่งเลยที่ภูมิใจมากๆก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นคนที่รู้จักปรับตัวเข้าหาสังคมนั่นเอง และเก่งขึ้นมากๆกับการอยู่ในสังคมให้ได้ ต้องบอกว่าในแต่ละวันนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน FC แฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการครับ ไม่ใช่แค่วงการบันเทิงเท่านั้น น้องเจอโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาสูงนะครับ ที่เข้าหาน้องนะครับ แล้วก็เป็น FC แฟนคลับน้อง อุ๋งอิ๋งรู้จักการวางตัวมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ รู้จักเข้าสังคมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ น้องเนี่ยก็จะเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับ แล้วก็รู้จักสัมมาคารวะอยู่เสมอ ครูตั้มเผยความรู้สึกสุดภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้นะครับ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับที่ครูตั้มเผยนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พัฒนาขึ้นมากนั่นก็คือในด้านของเสียงร้องเสียงรำต่างๆครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพัฒนาเสียงตัวเอง โอ้โห มากขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ ถ้าเมื่อคืนนี้ใครได้มีโอกาสได้ดูไลฟ์สดครับทุกคนจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีการพัฒนาขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เสียงร้องคือไม่มีตกไม่มีแกว่งเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้อุ้มอิมก็ได้มีการสังเกตเสียงร้องของน้องนะครับ เสียงไม่แกว่งเลยครับทุกคนแม้กระทั่ง ไปรับมาลัย แม้กระทั่งนั่งร้องนะครับ โอ้โห อุ๋งอิ๋งกวาดสายตาแล้วสื่อสารบุกกับเสียงเพลงที่ตัวเองร้องนะครับ ได้เป็นอย่างดี และเสียงคือไม่แกว่งไม่ตกนะครับ เราเห็นพัฒนาการตรงนี้และครูตั้มก็ได้ชื่นชมน้องในตรงนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคน ครูตั้มนะครับยังได้เผยอีกว่าเวลาที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เวลาที่น้องนะครับว่างจากการร้องเพลง หรือน้องว่างทีไรนะครับ อุ๋งอิ๋งก็จะวิดีโอคอลหาครูตั้มอยู่เสมอ เราอาจจะไม่ได้เห็นโมเมนต์นั้นนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีคนถ่ายเอาไว้ใช่ไหมครับ แต่น้องไม่ลืมนะครับที่จะโทรหาครูตั้มเป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่างเว้นจากการร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่บนรถตู้อะไรแบบนี้นะครับ ว่างๆแล้วอุ๋งอิ๋งก็จะโทรถามสารทุกข์สุขดิบของคุณครูนะครับ เชื่อว่าครูคนนี้น้องรักมาก เพราะว่าเป็นครูที่สอนร้องสอนลำแล้วก็ถ่ายทอดวิชาการลำการร้องเนี่ยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ครูตั้มเนี่ยยังฝากผลงานนะครับ เอาไว้กับเพลงรัตนาพรวอนแฟนโอ้เพราะมากทุกคนใครชอบเพลงนี้บ้าง รัตนาพรวอนแฟนเพราะมากจากปลายปากกาอาจารย์ตั้มนครินทร์นะครับ คือร้อง คือมันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งคุ้นชินมากๆ แล้วเวลาน้องร้องเพลงนี้ออกมาทีไรนะครับ เรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงของน้องอีกหนึ่งเพลงที่สะกดจิตสะกดใจคนฟังได้เป็นอย่างดีด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวในตัวน้อง แล้วก็เพลงนี้มันมีความถ่อมเนื้อถ่อมตัวอยู่ในนั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ทุกคนได้ฟังเนาะเรารู้สึกว่าอิ่มเอมหัวใจนะครับที่ได้ฟังเพลงรัตนาพรวอนแฟนนะครับเชื่อว่าทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็รักเพลงนี้นะซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ชื่อจริงของน้องในการร้องออกมานะครับทุกคนเรารู้สึกว่าเพราะมากๆ และอีกหนึ่งเพลงครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะทุกคนเพลงนี้เนี่ยโอ้โหขนลุกนะ สำหรับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่อลังการงานสร้างนะครับ คือเป็นเพลงที่เหมือนกับสร้างมาเพื่ออุ๋งอิ๋งอะนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าศรีสะเกษเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ เพราะว่า ไม่ว่านะครับคิวงานงานไหนๆเราจะสังเกตว่าใน1เดือนนั้นน่ะจะมีศรีสะเกษอยู่ในนั้น จังหวัดศรีสะเกษที่จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปนะครับ และเมื่อคืนนี้ขอบอกนิดนึงครับทุกคนว่า มีหมอลำ3คณะที่ไปแสดงนะครับ ร่วมกันเมื่อวานนี้ก็จะมีปฐมบันเทิงศิลป์ห่างกันแค่8กิโล แล้วก็มีคำผุนร่วมมิตรซึ่งไม่ห่างกันเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันในละแวกนั้นปรากฏว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาไปกินเรียบ ต้องบอกว่าคนแน่นมากๆนะครับ บัตร120ไหมครับทุกคน120หรือ140ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็น120นะ เมื่อคืนนี้คนก็ยังแบบโอ้โห คนแน่นมาก เมื่อคืนนี้เราดูจากภาพมุมสูง จากภาพมุมไหนๆก็แล้วแต่นะครับ คนเยอะมากๆจริงๆ และเมื่อวานนี้นะทุกคนรายได้ส่วนที่เหลือที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้จากการขายบัตรนะครับ น้องก็ไปซื้อเตียงอุปกรณ์ทางการแพทย์ ไปซื้อยา ไปซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับโรงพยาบาลนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นแล้วเนาะสำหรับบรรยากาศที่ทางด้าน หลายๆช่องได้มีการลงเอาไว้นะครับทุกคนเมื่อวานนี้ก็มีทางด้านบอสโจก็ไปร่วมถวายด้วยนั่นเองครับทุกคนโหเราเห็นนะเราเห็นว่าเครื่องมือทางการแพทย์ที่น้องได้มอบให้กับโรงพยาบาลน่ะ เยอะมากมีเตียงผู้ป่วยด้วยนะครับมีเตียงผู้ป่วยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่ใหญ่มากๆครับทุกคนสำหรับบุญนี้เนาะครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวของน้องด้วยกับการทำบุญ จ้างมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เห็นพระเอกเชิญชวนนะครับวันที่1พฤศจิกายนในปีนี้นะครับเป็นปีที่ จะได้ทำบุญอีกครั้งหนึ่งอุ้มอิ่มไม่พลาดแน่นอนที่จะไปร่วมงาน ต้องบอกแบบนี้ว่าอุ้มอิมไม่พลาดแน่นอนต้องไปให้ได้นะทุกคน ทุกคนอย่าลืมแจ้งเตือนอุ้มอิมนะว่าคืองานบุญนี้คือพลาดมากๆ เพราะว่าติดงานแล้วก็ cancel ไม่ได้ เนื่องจากว่าเรารับงานผ่านเอเจนซี่หลายคนถามว่าอุ้มอิมไปทำงานอะไร เมื่อวานนี้ไปทำงานรีวิวร้านอาหารนะครับเป็นทานอาหารญี่ปุ่น แล้วก็คือเขาก็มีทีมงานเขาที่เขานัดไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเขาก็จะมาถ่ายเราไปลงโซเชียลแล้วเราก็ต้องไปถ่ายของเราด้วยอะไรแบบนี้ครับทุกคน ซึ่งพอเขานัดตากล้องเขานัดทีมงานของเขาแล้วเนี่ย ทุกคนโอเคเขาทุกคน cancel หมดนะครับ เราก็ หมายถึงทุกคน cancel แบบว่า คือถ้าเราไป cancel เขาก็มีหลายชีวิตที่เขาก็ต้องแบบตกงานไปด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เลย cancel งานนั้นไม่ได้จริง ๆ นะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเป็นบรรยากาศที่พ่อการชัยก็มีการถามหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ พี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำ ก็มีการถามหาอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ น่ารักมาก แล้วก็แย่งกันเข้าห้องน้ำบ้านอุ๋งอิ๋งนะเมื่อวานนี้นะครับ ก็เสร็จราบรื่นไปด้วยดีเนาะเมื่อวานนี้ในช่วงที่น้องบายศรีสู่ขวัญนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์ไฟดับใช่ไหมทุกคนเหตุการณ์ไฟดับนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็แต่ว่าก็ราบรื่นไปด้วยดี แล้วก็โอ้โหเหล่าบรรดา FC แฟนคลับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC คือเข้าไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆต้องบอกแบบนี้นะครับ เยอะมากจริงๆนะ แล้วก็ ดีใจกับน้องนะครับที่มีคนรักที่มีคนเอ็นดูน้องมากมายขนาดนี้นะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของพรุ่งนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ย มีไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดกลุ่มไม่ใช่กลุ่มปิด <laughs> มีไลฟ์สดของคนลูกทุ่งคือ แจกรถไฟฟ้านะครับพรุ่งนี้ก็เป็นพิธีกรภาคสนาม ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ ในคนลูกทุ่งไลฟ์นะครับ คืองานติดเลยนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ